สวัสดีเด้อจ้า มาค่ะ พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ ตอนเช้าๆ เด้อ มา เอื้อยนภาย่างออกกำลังกายค่ะ จักหน่อยเนาะ มา อากาศเย็นเด้อค่ะ มาย่างออกกำลังกายนำเอื้อย มันเป็นสวนหย่อมน้อยๆ ค่ะ อันอยู่บ่ไกลจากเฮือนเอื้อยปานเลย เลยพาอันเลยมาย่าง ย่างจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ตอนเช้าๆ พอดีไปส่งอันหลานน้อยมาแต่โรงเรียน ส่งมันเข้าโรงเรียนแล้วก็เลยย่างผ่านสวนอันปาร์คน้อยนึง อยู่นี่ปาร์คหลายเด้อค่ะ ทางเฮือนเอื้อยนี่ นำอันช่วงที่เพิ่นสร้างอันบ้านเนาะค่ะเนาะ หรือว่าแฟลต เพิ่นสิมีอันปาร์คให้คนย่าง ก็มีอันเก้าอี้ให้คนนั่ง ถ้าว่าช่วงเหลืออากาศดีๆ เนาะค่ะเนาะ อันวัยคุณสอเพิ่นก็เข็นรถออกมาย่างยิน แล้วก็นั่งคุยกันเด้อค่ะ ก็คืออีกบรรยากาศหนึ่ง แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงนะ หน้าหนาวเนาะค่ะเนาะ ฤดูใบไม้ร่วง กอไม้ก็หล่น เบอไม้หล่นเต็มแล้วค่ะ ก็ถ้าว่าเฮาวัยอันคุณสอออกมาย่างก็ลางเทื่อเพิ่นย้านมันลื่น เพราะว่าอันถนนก็เบอไม้เนาะค่ะเนาะ เบอไม้มันเปียกมันแฉะว่างั้นเถอะปะ อันนี้เอื้อยแฮ่งถ่ายให้เบิ่งอันม่วนๆ ค่ะ พอดีนะย่างเมือเฮือนแล้วก็เลยลัดมา ก็เลยอ่ะ ลองถ่ายเบิ่งมาออกกำลังกายนำเอื้อยเด้อย่างไปนำกันค่ะ จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ตอนเช้าๆ ค่ะ ตอนเช้าๆ เด้อ สดชื่นเด้อจ้ะ สดชื่น อากาศเย็น หนาวเลยล่ะค่ะ บ่แม่นเย็นธรรมดา อากาศหนาวเลยล่ะ 2 หรือ 3 องศานี่ล่ะ ตอนนี้เอื้อยว่าหั่น อันย่างตอนเช้าๆ ก็คืออันอากาศสดชื่นเนาะจ้ะเนาะ อันโอโซนเพิ่นนั้นคักเด้อค่ะ ตอนเช้าๆ นี่ก็ ถึงสิเป็นอากาศหนาวเย็น แต่ว่าอัน มันเป็นอากาศสดชื่น อากาศสดใสเนาะจ้ะ ก็ใส่เสื้อผ้าหนาๆ เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ย่างจัก 15 นาทีนี่ก็เป็นการเริ่มต้นของวันใหม่แล้วแม่นบ่เอ่ย ตุ๊กตาว่านี่ อากาศก็เป็นครึ้มๆเนาะค่ะเนาะบ่มีแดดมื้อนี้ อันนี้ค่ะเพิ่นมีป้ายอัน ดูแลรักษาเนาะค่ะเนาะอัน พวกอันสัตว์อันนกปีกนี่ค่ะแล้วก็ พวกต้นไม้พวกอันนี้ค่ะคักๆเด้อค่ะ มีเกือบทุกที่ค่ะที่นี่เพิ่นอันทำไว้ทางรัฐบาลเพิ่นทำ ทั้งๆที่อยู่นำเขตชุมชนเด้อค่ะนี่ ธรรมชาติก็คักค่ะเอ้ยว่าหั่น อะ บัดนี้เอ้ยก็น่ะเสาเนาะค่ะเนาะวันน่ะย่างไปต่อก็มันก็เป็น วิวแบบคล้ายๆกันแม่นบ่ อันแฮ่งผาอัน ม่วนๆนำทางผาย่างตอนเช้าๆเด้อจ้ะเด้อเอาค่ะผู้ใดเข้ามาทักทายก็สวัสดีตอบเด้อจ้ะเด้อให้มีความสุขค่ะ เริ่มต้นวันใหม่ให้สดชื่นสดใสเด้อจ้ะเด้อแล้วก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ